สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเลือกมะละกอไปตำค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จะเอามะละกอต้นนี้นะคะไปตำค่ะ มะละกอต้นนี้ยังไม่ได้เคยเอาไปตำเลยนะคะ วันนี้เราจะมาลองว่าจะกรอบอร่อยไหมนะคะ แต่ต้นต้นนู้นน่ะเคยตำแล้วค่ะ อร่อยค่ะต้นนี้
อาทิตย์หน้าเอาอัน これ来週
ต้นนี้อร่อย
โอ้
กรอบ
これは大きい。これ来週ね。โอ้อันนี้แน่นมาก ปึกเลย อันเนี้ยจะลองดู ต้นนี้ยังไม่ได้กินเลย ลองเอาไปกิน
เราจะเอายอดมะระไปกินกับส้มตำด้วยค่ะทุกคน ยอดมะระกินกับส้มตำสดๆอร่อยค่ะ ยอดงามๆอวบๆเลย เอายอดกระถินไปกินกับหอยนางรมเย็นนี้ด้วยค่ะ ยังได้กินยอดอยู่นะคะทุกคน แต่ว่ายอดจะเป็นสั้นๆค่ะ เพราะว่าใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะคะ ใกล้จะหนาวแล้วยอดก็จะสั้นๆนะคะ แต่ก็ยังกินได้อยู่ค่ะทุกคน ยังได้กินอยู่นะคะ จะเอาไปกินกับหอยนางรมเย็นนี้ค่ะ วันนี้กินหอยนางรมอีกแล้วค่ะทุกคน กระถินก็ไปเก็บมาแล้วนะคะ ยอดกระถิน ไปเก็บมาแล้ว ดูหอยอันนี้ใหญ่มาก หอยแครงตัวใหญ่ใหญ่ ทุกคนวันนี้มีเมี่ยงปลาค่ะ เมี่ยงปลาย่างค่ะ กับ น้ำจิ้ม ถั่วนะคะน้ำจิ้มถั่ว ของคนญี่ปุ่นก็น้ำจิ้มถั่วแบบจืดๆนะคะแต่ว่าอร่อยมากค่ะ วันนี้มีหอยนางรมด้วยนะคะ แล้วก็ผักของเรา มากินด้วยกันจ้า แซ่บ อืมพูดไม่ได้ <laughs> มากินด้วยกันจ้าอร่อยค่ะ เผ็ดหวานเปรี้ยวอร่อยมากๆค่ะ